อ่าเข้าคิวกันมานะครับ ต่องานกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็มาเป็นนิสสันอัลเมร่านะครับ อันนี้เป็นรถปีน่าจะประมาณปีสิบห้านะครับ แต่ว่ามันก้ำกึ่งนะครับ รถพวกนี้มันจะมีความก้ำกึ่งของชั้นอ่า เวอร์ชั่นของตู้แอร์นะครับ เพราะว่านิสสันมัดนิสสันอัลเมร่าเนี่ย มันมีตู้แอร์อยู่สองรุ่นนะครับ รุ่นที่มีข้อต่อกับรุ่นที่สามารถแยกข้อต่อออกจากกันได้นะครับ อ่า หลายคนถามว่าเปลี่ยนตู้กี่บาทนะครับ อ่า ช่างเจไม่ค่อยได้ตอบหรอกนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่สองรุ่น ผมไม่รู้ว่าของท่านมันรุ่นไหน บางทีเคมาท่านเป็นรุ่นที่มีข้อต่อเงี้ย ราคามันก็อีก อีกราคาหนึ่งนะครับ อ่า มันก็แพงกว่านะครับ เพราะว่าการทำงานมันก็จะ อ่า วุ่นวายกว่า แล้วก็ ตัวตู้นะครับ ก็ราคาสูงกว่านะครับ ดังนั้นเพื่อ อ่า ไม่เป็นการกระทบช่างท่านอื่นด้วย แล้วก็เป็นการที่ลูกค้าไม่เข้าใจผิดด้วย ดังนั้นถ้าสนใจนะครับที่จะให้ช่างเจนะครับ เป็นผู้จัดการ เรื่องระบบแอร์ให้ก็สามารถนำรถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เพราะว่ามันต้องประเมินหน้างานเนาะความน่าจะเป็นดูหลักกิโลกิโลนะครับ แต่ถ้าแค่อยากจะรู้ราคานะครับ ผมแนะนำว่าให้ขับรถนะครับ ไปหาช่างที่ท่านต้องการจะซ่อมนะครับอ่าและถ้าต้องต้องการที่จะ ซ่อมในแบบที่ช่างเจทำสามารถนำคลิปของช่างเจไปให้ช่างเขาดูนะครับอ่าถ้าช่างที่เป็นมืออาชีพพอเขาดูคลิปเขาบอกอ๋อทำแบบนี้ใช่ไหมนะครับอ่าราคาประมาณนี้นะ ไหวไหมสนใจไหมนะครับอ่ารับประกันอ๋ออยากได้รับประกันสองปีเหมือนช่างเจใช่ไหมมันต้องใช้ตู้คุณภาพหน่อยนะอ่าราคาก็สูงขึ้นไปหน่อยโอเคไหมอ่าก็คุยกันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนิสสันตัวนี้นะครับ เป็นอะไรนะครับทำไมแอร์ถึงไม่เย็นนะครับแอร์ไม่เย็นไม่พอ ท่อแป๊บนะครับ เย็นด้วยนะครับอ่าแล้วตู้นั้น ทำไมถึงมีสองชนิดแล้วมันต่างกันอย่างไรมาเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวตู้แอร์นะครับ นี่เหมือนกันอย่างกับแกะมันเหมือนกันอะไรนะครับ มันต่างกันแค่ไอ้ตัวนี้มันแยกข้อออกได้นะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้นะครับ มันจะเชื่อมติดมานะครับ เห็นไหมนะครับ มันจะเชื่อมติดมา เพราะว่าไอ้ตู้รุ่นแรกนะครับ นะครับ ไอ้ตู้รุ่นแรกเนี่ย มันเป็นน็อตอ่ามันเป็นน็อตเหล็กนะครับ มันเป็นน็อตเหล็ก เวลาใช้งานไปปุ๊บมันเป็นสนิมนะครับ เกลียวมันถอนนะครับ แล้วตรงเนี้ยมันชอบรั่วนะครับ อ่าเพราะมันเป็นเหล็กอะเหล็กเรียกว่าห่วยเลยอะนะครับ อ่า เป็นน็อตเหล็กแบบห่วยๆเลยขอใช้คำว่าห่วยแล้วกัน เพราะว่าไม่นานมันก็เป็นสนิมแล้วนะครับ มันจะต่างจากน็อตเหล็ก ของตัวอื่นๆนะครับ ตัวอื่นๆนี่สิบกว่าปีเนี่ยยังไม่เป็นสนิมเลยนะครับ แต่ของตัวเนี้ยนะครับนิสสันมัดเนี่ย นิสสันอเมร่าเนี่ยถ้าเป็นน็อตเหล็กเนี่ยโหประมาณสามปีสนิมกินหัวเลยครับ บางทีเสียเลยนะครับ ขันไม่ออกนะครับ พอเราเจาะสว่านลงปุ๊บเนี่ยไอหัวสว่านเนี่ยมันดันไป ตีกับบ่านะครับทำให้บ่าเนี่ยมันเป็นรูถ้วยนะครับ พอเราอัด น็อตลงไปปุ๊บเนี่ย มันไม่สนิท นะครับ พอมันกดไม่สนิทอ่ะไอ้สองฝั่งเนี่ยกดไม่สม่ำเสมอนะครับ ใช้ไปปุ๊บรั่วอีกเหมือนกันนะครับ เพราะว่า บ่าน็อตมันยึดไม่เต็มกำลังของมัน มันกลายเป็นรูปถ้วยลงไปเนาะอ่าเวลาสั่นปุ๊บเนี่ย มันอยู่อย่างนี้นะครับอ่าตู้มันอยู่อย่างนี้ เวลาเราประกอบทุกอย่างโอ้ยเช็ครั่วทุกอย่างดีหมด เวลาลูกค้าใช้รถไปเนี่ยมันวิ่งมันสั่นสะเทือนนะครับ มันเกิดการสะเทือนนะครับ ไอ้ตรงที่มันดันเป็นหัวน็อตเนี่ยที่มันกลายเป็นรูปถ้วยหน่อยนึงแล้วเนี่ย บ่ามันเนี่ยไม่สนิทนะครับ มันเลยเกิดการสั่น เกิดการยุบตัวลงไปหน่อยนึงเรียบร้อยนะครับรั่ว <laughs> นะครับ ไอ้ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าช่างเจเคย <laughs> นะครับ คือเคยนะครับ เคยเจอนะครับ อ่า หวังดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าหน้าตามันเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวหาข้อให้ดูก่อนนะครับ มันมีข้ออยู่ อ่ะนี่นะครับเป็นข้อนะครับ เป็นข้อของนิสสันมัดอันนี้ซื้อมาเพื่อเอามาใช้ในกรณีที่แบบ มันเสียนะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่าบ่าเนี่ยมันจะจะจะเสมอกันแบบนี้นะครับ เห็นไหมมันจะเสมอกันแบบนี้ แล้วก็จะขันน็อตลงไป แต่ถ้าน็อตมันเสียปุ๊บเนี่ย เนี่ยสมมุติว่าน็อตมันเสียเนี่ยเราเอาสว่านเจาะจืดมาเนี่ย สว่านเนี่ยหัวมันจะเป็นมนๆหัวยาวๆออกไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเราจะเอาหัวน็อตมันออก มันก็จะต้องไปกินเนื้อนะครับ กินเนื้อตรงนี้ เกิดการเว้านะครับ เกิดการเว้าขึ้นนะครับ เป็นรูปถ้วย เราขันแน่นปึ๊กก็จริงนะครับ เนี่ย แต่ว่ามันประกอบแบบเนี้ย เวลาเราใช้งานไปปุ๊บ มันก็จะเกิดการสั่น นะครับ นานวันเข้านานวันเข้าปีกว่าๆเรียบร้อยรั่ว นะครับรั่วในจุดตรงนี้นะครับ อ่า จุดโอลิงนะครับ ถ้ามันอยู่ในหนึ่งปีนะครับ ก็ดีไปลูกค้าไม่ต้องเสียตังค์ถ้ามันเกินปีไปแล้วนี่สิ ลูกค้าต้องมาเสียตังค์ทั้งที่ เหตุเกิดจากแค่ข้อต่อ <laughs> แค่ข้อต่อมันไม่มันไม่เรียบแค่นั้นเองนะครับ ดังนั้นเคสไหนที่ ไอตัวน็อตมันเป็นสนิมอ่ะแล้วช่างเจเอาไม่ออกอ่ะนะครับ การที่ช่างเจเปลี่ยนข้อใหม่เลยอ่ะไม่ใช่ว่าโอ้อยากจะเก็บตังค์ลูกค้าสูงอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่แค่ว่ามันมีประวัติมันรู้นะครับ คือช่างมันรู้แล้วไงว่าถึงจะเอาออกได้อะโอกาสที่มันจะรั่วก็มีสูงนะครับอ่าแล้วดีไม่ดีการที่เราเจาะสว่านปุ๊บเนี่ยมันเกิดการสะเทือนร้าวอีกนะครับ เพราะว่าบ่ามันมันเล็กนะครับ มันร้าวมันเป็นเละเป็นอลูมิเนียมหล่อมันร้าวนะครับ พอมันร้าวปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ ใช้ไปไม่นานนะครับมันพอมันร้าวเนาะมันขยายตัวมันสั่นรั่วอีกเหมือนกัน เจอเยอะนะครับไอ้มีทั้งลงคลิปแล้วไม่ลงคลิปให้เนี่ยมันมันมีนะครับก็เลย เอางานที่เรา เห็นปัญหาที่เจอปัญหามานะครับเพื่อเอามาป้องกันไม่ให้มันเกิดแค่นั้นเองอ่ะ ตัวนี้นะครับ แอร์ไม่เย็นไม่พอนะครับจับไปท่อเส้นนี้เย็นไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ท่อเส้นนี้ดันเย็นนะครับอ่าตัวนี้น้ำยาแอร์หายเยอะมากนะครับที่มันเย็นนะครับเพราะว่า ตัวแผงมันเป็น micro tube นะครับ ตัวแผงเป็น micro tube ใครที่ใช้นิสสันมัดอเมล่า โนตอะไรพวกนี้ แอร์ไม่เย็นแล้วถ้าจับท่อเส้นนี้เย็นนะ ให้รีบไปซ่อมนะครับรีบไปแก้นะครับ แผง micro tube นะครับอ่า มันฉีดน้ำยาภายในแผงนะครับมันฉีดน้ำยาภายในแผงทำให้ท่อเส้นนี้มันเย็นนะครับเพราะว่าแผงมันเล็กมันเป็น micro tube อ้าวแล้วมันเป็นอะไรท่านเจอ้าวแต่ฉีดไปในแผงปุ๊บไดเออร์ท่านนะสิครับ ทำงานหนักนะครับมันจะทำให้ไดเออร์ท่านน่ะเสีย มันมีโอกาสที่จะแตกได้นะครับ เพราะว่ามัน รับความเย็นนะครับแทนที่มันจะซับความ อ่าซับ ความชื้นจากน้ำยาที่เป็น liquid นะครับมันดันไป อ่าเรียกว่าไงซับความชื้นจากการฉีดน้ำยาแล้วกันอ่ะนะครับพยายามอธิบายอธิบายยากนะออกมาเป็นคำพูดเนี่ย อ่ะนะครับให้รีบแก้นะครับแล้วก็ต้องแวคคัมให้ดีนะครับ เพื่อดึงความชื้นออกจากตัวน้ำมันนะครับ กลายเป็นว่าฉีดสอง สองจุดเลยฉีดในแผงด้วยแล้วไปฉีดในตู้ด้วยนะครับทีนี้บันเทิงครับ อ่าตรงนี้นะครับทำการปลดวาล์วมาแล้วไม่ค่อยจะเป็นมงคล นะครับเพราะว่า ด้านล่างนะครับ ท่อไอที่เป็นตัววาล์วนะครับด้านล่างตัวกลมๆเล็กๆไม่มีคราบน้ำมันนะครับไม่มีน้ำมันเขียวๆนะครับไม่มีน้ำมันเขียวๆเกรงว่ารถน่าจะเคยเปิดระบบแอร์นะครับ แล้วน้ำมันคอมขาดนะครับ และสีมันดูจากตรงนี้มันดูค้ำๆนะครับอ่าแต่กล้องอาจจะหลอกตาก็ได้นะครับ อาจจะหลอกตาก็ได้ต้องแกะออกมาดูนะครับต้องแกะออกมาดู แต่สีมันดูค้ำๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาทำการถอดกรองนะครับไอตัวนี้หลุดนะครับไอตัวนี้หลุด ง้างอยู่นะครับอ่า เรามาถอดกรองกันนะครับ มาดูสภาพ กองเคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ อ่ะสภาพกองก็ ยังโอเคอยู่นะครับไม่เกิดเชื้อรานะครับ อ๋อมีนิดหน่อยมีนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ดูอะไรมากนะครับไม่ได้ น่าเกลียด ภาพตู้ อ่าเนี่ยครับสภาพตู้รถใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้นะลูกค้าแจ้งว่าจอดเป็นหลัก ก็จะมีขี้ฟงขี้ฝุ่นเป็นเรื่องธรรมดา อันนี้เราทำการถอดฝาข้างนะครับเปิดดูแล้วอ่ารุ่นนี้เป็นรุ่นแบบ ถอดข้อแยกได้นะครับแต่นะครับก็ดูหัว นะครับดูหัวของน็อตนะครับมันเป็นสนิมเนี่ย นะครับ ถ้าเอาออกได้ก็ดีไปนะครับถ้าออกไม่ได้ก็เหนื่อยหน่อยนะครับ เห็นไหม ทำบ่อยนะครับ เห็นนะครับเห็นบ่อยรู้นะครับ ร้านนี้เราซ่อมเชิงป้องกันนะครับอันนี้ก็จะต้องเอาออกให้ได้นะถ้าออกไม่ได้ก็งานเข้านะครับ อันนี้เรานำตู้แอร์ออกมาเรียบร้อยนะครับ วาล์วเวิลนะครับอ่านี้ระบบไม่ดำนะครับระบบไม่ดำแค่ว่าตัวนี้น้ำมันคอมเพรสเซอร์ขาดนะครับ แห้งเลยนะครับดูสปริงวาล์วนะครับเป็นขลุ่ยเลยนะครับ น้ำมันคอมขาด อ่ะนะครับยังไม่ทันได้ต้องใช้ทรงใช้แสงเลยครับมองตาเปล่าก็เห็นว่าเป็นตะกังแล้วนะครับ ฉายเลยนะครับนี่ ยังไม่ต้องกงต้องแกะอะไรเลยเขียวออกมาแล้วนะครับนี่ นะครับเขียวแล้ว นี่ก็เขียว เดี๋ยวแกะดูดีกว่าเพื่อ ความโปร่งใสในงานนะครับ นะครับ เขียวชัดเจนนะครับเพราะว่าพวกนี้เขาใส่ ยู วี นะครับเนี่ย ใส่ ยู วี นะครับเวลามันรั่วเนี่ยมันจะตรวจสอบได้ง่ายนะครับเนี่ย มันขึ้นเขียวสะท้อนแสงมาแบบนี้มันคือ ยู วี ตาเปล่าเราไม่เห็นเขียวหรอกครับ อ่าเราต้องใช้แสงนะครับแต่ถ้ามันไม่รั่วมันไม่มันไม่มีเขียวเนี่ยฉายไปยังไงก็ไม่เขียวนะเห็นแค่ม่วงนะครับ เนี่ยเห็นแต่สีม่วงอ่า แต่เขียวรั่วนะครับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตู้ บางคนโอ้ยช่างไม่ไม่เอาตู้ไปเชื่อมให้เขาเรานะรั่วแค่นี้เชื่อมได้อ่า หลายคนแหม เก่งจริงเลย <laughs> นะครับอ่าอ่าถามว่าเชื่อมได้ไหมถ้าจะเชื่อมนะครับเชื่อมได้นะครับอ่า แต่ว่าถ้าเชื่อมไปแล้วนะครับ น้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับที่มันอยู่ในเนี้ยนะครับ มันไหม้ท่านจะเอาออกอย่างไรนะครับ อ่าอย่าลืมนะครับพวกนี้นะครับ เป็นพันกว่าองศานะครับการเชื่อมอลูมิเนียม เชื่อมได้นะครับตัวนี้นะครับ มันแยกท่อวิ่งนะครับนี่จะเห็นเป็นรูเล็กๆอยู่ด้านในนะมองเข้าไปปุ๊บก็เห็นเป็นชั้นๆนะครับไอในชั้นๆก็จะแยกเป็นรูเล็กๆถ้าท่านเชื่อมน้ำมันไหม้อุดตัน เรียบร้อยนะครับน้ำแข็งขึ้นหรือเศษน้ำมันคอมที่มันไหม้น้ำมันที่มันเสื่อมสภาพนะครับ ล้างออกไปหมด วนกลับเข้าคอมเพรสเซอร์พัง ทำอย่างไรนะครับมองกว้างๆอย่ามองแค่ว่าจะเอาให้ถูกนะครับจะมองแค่ว่าทำไมไม่ซ่อมเอ้ยช่างแม่งช่างเปลี่ยนอย่างเดียวเลยนี่ว่าไม่ซ่อมคนนี้คืองานซ่อมนะครับ อ้าวงานซ่อมอีวาเสียก็คือเปลี่ยนนะครับเรียกว่าซ่อมในงานระบบ นะครับเหมือนลูกสูบท่านหลวมอ่ะท่านจะลูกสูบไปเชื่อมแล้วกึงเหรอแล้วก็เปลี่ยนลูกสูบนะครับก็เรียกว่าซ่อมเครื่องถูกไหมครับ แยกแยะหน่อยนะครับ <laughs> เห็นว่าเปลี่ยนเรียกเรียกช่างเปลี่ยนอย่างเดียวมันมันก็ดูแคนกันเกินไปนะครับ อ้าวนี่นะครับรั่วชัดๆไม่ต้องส่องก็เห็นว่าเขียวนะครับ อันนี้เราก็เอาตู้แอร์นะครับมาให้ลูกค้าเลือกนะครับว่าลูกค้า อ่า สนใจแบบไหนนะครับ อ่าสนใจลายไหนนะครับ ถ้าเป็นตู้แอร์แบบติดรถเลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับแต่ว่าล็อตใหม่ของช่างเจนะครับย้ำว่าของช่างเจนะครับอ่า ชั้นน้ำยานะครับมันหายไปสองชั้นนะครับตัวนี้มันจะมียี่สิบสองชั้นน้ำยานะครับตัวนี้เหลือยี่สิบนะครับเหลือยี่สิบ หายไปสองชั้นแต่ว่าตัวนี้เราสามารถที่จะปรับแต่งนะครับให้ ความเย็นเท่าเทียมตัวนี้นะครับสามารถปรับแต่งได้ทุกอย่างมาตรฐานเหมือนกันแต่แค่ว่า มันลดชั้นน้ำยาลงเฉยเลยนะครับอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรารู้ว่าเราปรับแต่งได้ตัวนี้มันมี การไหลของน้ำที่ดีนะครับดีกว่าแบบเดิมนะครับอ่ะให้ดูนะครับนี่หันหน้าหันหัวไปทางเดียวกันหมดนะครับ ดูนะครับการไหลของน้ำนะครับน้ำจะไหลได้ไวนะครับดังนั้นเราเลยเรียกว่า over อ่ะจะเรียกว่า overclock มันก็ใช้กับคอมเนาะเอาเป็นว่า modify ให้มัน เพิ่มศักยภาพนะครับอ่าได้นะครับอ่า ด้วยการไม่ให้น้ำมันเกาะนะครับ ตัวนี้นะครับชั้นน้ำยามากกว่าแต่การไหลของน้ำมันจะเฉื่อยกว่านะครับ เห็นเนาะอ่า หรือจะโดดมาเป็นตัวนี้เลยนะครับก็คือเปลี่ยนชนิดเลยนะครับเปลี่ยนชนิดตู้กันไปเลยนะครับจากอ่าลามิเนตนะครับมาเป็น parallel นะครับ เห็นไหมนะครับจะต่างกันนะครับอันนี้เป็นเป็นชั้นเลยนะครับอันนี้จะเป็น เป็นบ้างเป็นชั้นเป็นทีชีนะครับแบบเป็นตันไปเลยนะครับอ่าน้ำยาจะวิ่งคนละแบบกันตัวนี้ชั้นน้ำยาก็จะเยอะกว่าแบบเห็นได้ชัดอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นในพวกรถ Honda นะครับ รถ Honda จะใช้ประเภทนี้เยอะนะครับ อ่า และเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือก็คือ Vario นะครับ ก็อยู่ที่ว่าลูกค้าจะใช้แบบไหนอย่างไรนะครับ อย่างนี้ก็ทำการแจ้งลูกค้านะครับ เรียบร้อยให้ลูกค้าดูแล้วนะครับ ลูกค้าก็เลือกเป็นแบบ อ่า parallel นะครับ ของค่ายทาง Vario นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันถูกลดตัวท่อไปสองชั้นนะครับอ่าอยากให้มันเย็นช่ำๆก็เดี๋ยวต้องจัดตัวนี้ไปนะครับ หลังจากกำหนดหางเซ็นเซอร์แล้วนะครับ ก็มาเขียนเลยนะครับสามสิบเดือนเก้าปีหกหกรับประกันสองปีนะครับ พี เจ แอร์ รถยนต์นะครับก็เดี๋ยวจะทำการรีดความเย็นนะครับ ตู้ของ Vario ให้ดูนะครับ ตู้นี้นะครับ เห็นหลายท่านใช้นะครับ แต่การใช้ Vario ตู้ชนิด Parallel นะครับ ต้อง set up ดีๆนะครับ ไม่เช่นนั้น นะครับมันจะเหนื่อย แต่สำหรับช่างเจสบายมากนะครับ อ่าเราประกอบทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับกำลัง vacuum ระบบอยู่นะครับ อ่า มาดูกันนะครับ อุณหภูมิ เฉลี่ยแล้วนะครับ ยี่สิบเก้า จุดเจ็ด นะครับ กับ ยี่สิบเก้าจุดเก้า ก็ตีสามสิบนั่นแหละครับ สามสิบ องศา อ่า อุณหภูมิภายนอกนะครับ สามสิบจุดหก กับ สามสิบจุดสอง นะครับ อุณหภูมิตอนหลังนะครับ ภูมิตอนหลังอยู่ที่ สามสิบจุดหนึ่ง นะครับ อุณหภูมิน้ำอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบนะครับ วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ วันนี้ฝนไม่ตก อุณหภูมิ สามสิบ กว่าองศานะครับ อ่า เราก็จะใช้เหมือนเดิมครับ เป็นน้ำยาแอร์ อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ นะครับ บริสุทธิ์ตามสเปคของเขานะครับ ตามชนิดของน้ำยาแอร์นะครับ อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ เป็นน้ำยาแอร์กระป๋องนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า นะครับ ตัวนี้นะครับ ทำสุญญากาศนะครับ เรียบร้อย ไม่มีรั่วนะครับ อ่า ไม่มีรั่วอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ไม่เกิน สามพันห้าร้อย ไมครอนนะครับ ค่าที่ยอมรับได้ก็ เรียบร้อยนะครับ อ่า นะครับ บรรจุน้ำยานะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ ค่อยๆเติมเข้าไปนะครับ อ่า น้ำยาบริสุทธิ์นะครับ ใสกริกนะครับ อ่า บางที่นะครับ จะเป็นสีคล้ำๆสีน้ำตาลนะครับ แต่นี้ใสกริก อ่า นี่เราทำการเติมน้ำยานะครับ เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า แป๊บเดียว อุณหภูมิลงมา เก้าจุดสอง เลยนะครับ ไวมาก อ้าว หลังจากนะครับ run test ระบบมาแล้วนะครับ ตอนนี้ low pressure นะครับ เหมือนปกติเลยคือ ยี่สิบสอง พี เอส ไอ นะครับ โอ้ ต่ำกว่านะครับ ต่ำกว่ารถปกติที่ช่างเจทำนะครับ ก็ปกติแล้วจะให้มันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงสามสิบ พี เอส ไอ นะครับ ที่ร้านเรา set up นะครับ High Pressure หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ เป๊ะๆเลยนะครับ เย็นเจี๊ยบนะนะครับเนี่ย อุณหภูมิลมส่ง นะครับตอนนี้อยู่ที่ ห้าจุดสี่ องศานะครับอุณหภูมิภายนอกสามสิบเอ็ดองศา ฝนไม่ตกนะครับ อ่า เรามาดูตอนหลังกันนะครับ ข้างหลังนะครับอุณหภูมินะครับอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสี่ นะครับ อ่าส่วนน้ำนะครับอุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับรันมาแป๊บเดียวนะครับนี่น้ำเริ่มมีไอละ ของลูกค้าก็มีไอแล้วนะครับ รันมาแป๊บเดียวเอง เรียบร้อยนะครับตัวนี้ run test แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ run test แป๊บเดียวนะไม่น่าจะเกิน สิบห้านาทีนะคิดว่านะไม่น่าเกินสิบห้านาทีพอดีลืมจับเวลานะครับ ลมส่งนะครับช่องกลางนะครับช่องกลางอยู่ที่ สี่จุดเก้า องศานะครับอุณหภูมิ บริเวณคอนโซลนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศานะครับจากอุณหภูมิ สามสิบ นะครับจากอุณหภูมิ สามสิบ ตอนนี้ตอนหน้าอยู่ที่ ยี่สิบห้า ตอนหลังอยู่ที่ ยี่สิบสาม นะครับ เย็นทั่วคันนะครับฝ้าขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วนะครับขึ้นทั้งคัน เรียบร้อยกันไปนะครับวิธี test ของช่างเจก็คือแค่นี้นะครับวัดแค่ลมส่งนะครับเราไม่ได้วัดลงไปด้านในนะครับนี่ก็เช่นกันนะครับ ให้ดูงานจริงๆนะครับนี่ครับ อยู่แค่ลมส่งนะครับไม่ได้เข้าไปโห ยัดเข้าไปถึงในนู้นนะครับ อ่า เท่านี้ก็หนาวแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับต้อง ยัดเข้าไปให้มันอยู่กับตัวช่องด้านในหมดเลยนะครับอ่า มันถึงจะอยู่ว่าไม่งั้นมันเป่าเซ็นเซอร์ช่างเจกระเด็นนะ รถวิ่ง หกหมื่น นะครับ หกหมื่นแปดร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรนะครับตู้แอร์ก็รั่วไปตามระเบียบนะครับตามกลไกนะครับก็คือตู้แอร์เนี่ยมัน มาตรฐานแล้วเนี่ยสามปีนะครับหลังจากนั้นจะเริ่มเสื่อมสภาพนะครับและหลังห้าปีไปนะครับมันก็จะ เสื่อมเสื่อมลงเรื่อยๆนะครับอ่า ก็รอวันเสียนะครับบอกรอรอวันเสียอ่าเมื่อเรารู้แบบนี้นะครับเราก็จะเตรียมตัวได้โอเครถฉันสามปีนะครับเปลี่ยนตู้ไปสามปีใช้สบายใจนะครับหลังสามปีนะครับก็เริ่มที่จะต้องเก็บเงินแล้วนะครับต้องเก็บเงินแล้วหรือจะเก็บเงินตั้งแต่วันซ่อมก็ได้นะมา หลังสามปีนะครับเริ่มเก็บเงินไปนะครับเมื่อครบห้าปีถ้ามันรั่วเราก็จะมีงบประมาณในการ ซ่อมบำรุงรักษานะครับ รถเกินสามปีไปแล้วถ้าเราเก็บตังค์มันมี นะครับมันมีงบในการบำรุงรักษาแน่นอนนะครับอ่าแต่ถ้าไม่เก็บก็เหนื่อยหน่อยนะครับอ่าเรียบร้อยกันไปครับฝากกันด้วยนะครับตอนนี้รับประกันตู้แอร์สองปีรับประกันงานประกอบหนึ่งปีนะครับ ในหนึ่งปีตู้แอร์มีปัญหาเสียเปลี่ยนใหม่ทันทีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่เกินหนึ่งปีไปแล้วนะครับ ตู้แอร์มีปัญหานะครับ จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องงานประกอบนะครับ ค่าน้ำยาค่าบริการอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งไม่แพงนะครับผม ขอบคุณครับ